สวัสดีครับ พบกับเรา 2 คนในช่วง Auto Time งาน Motor Expo ปีนี้นะครับคึกคักดีทีเดียวนะครับ
ครับ
หลายค่ายนำรถยนต์รุ่นใหม่มาเปิดตัวกันนะครับ Nissan ก็มีไฮไลท์เด็ดในปีนี้เช่นกันนะครับ
ใช่ครับผม
เป็นรุ่นอะไรไปดูกันครับ อาวุธใหม่ของ Nissan มาเติมให้ dealer กระชุ่มกระชวยช่วงปลายปีครับ Nissan Serena MPV นะครับเป็นแบบขนาด compact นะ 7 ที่นั่งเบาะ 3 แถว ความโดดเด่นก็คือเบาะนั่งแถว 2 เป็น captain seat นะครับขยับขยายได้สะดวกสบาย แต่มาโชว์ 2 คัน ขายแค่คันเดียวนะครับ คันนี้เป็น Serena เวอร์ชันญี่ปุ่นที่มากับขุมพลัง e-power e-power ก็คือหลักการเหมือนกับ Nissan Kicks นะครับมีเครื่องยนต์ปั่นไฟ การขับเคลื่อนเนี่ยใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนล้อนะคันนี้ยังไม่มานะครับสำหรับ Serena e-Power แต่มาแน่ปีหน้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับแต่คันที่มาขายก่อนวันนี้เลยนะครับ 1,469,000 บาท Serena เวอร์ชันไฮบริดที่นำเข้ามาจากมาเลเซียนะครับดูกระจังหน้าต่างกันชัดเจนนะครับแต่ขุมพลังใต้ฝากระโปรงต่างกันอัตราบริโภคน้ำมันต่างกันแน่นอนเทคโนโลยีคนละ gen กัน ถ้าพูดจริงๆ Serena ตัว e-Power ก็น่าจะขับดีกว่า อัตราบริโภคน้ำมันดีกว่า คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร ประสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้า แต่ยังเป็นไฮบริดแบบ mild hybrid อยู่ครับ ยังไม่ใช่ไฮบริดจริงจังด้วย ฉะนั้นอัตราบริโภคน้ำมันก็ประมาณหนึ่ง 14-15 กิโลเมตรต่อลิตร จากเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร 150 แรงม้า แรงบิด 200 นิวตันเมตร ส่งกำลังขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยเกียร์ CVT นะครับ แต่ดูครับ มาแบบนี้น่าสนใจนะครับทุกคนความอเนกประสงค์ความน่าสนใจก็คือเบาะนั่งแถว2ที่ผมบอกไป ประตูสไลด์ไฟฟ้า 2 ฝั่ง ดูทำไมไม่มาเร็วกว่านี้เนี่ยมีที่จับนะครับ ดึงตัวขึ้นไปได้ ว้าวดูครับ งานประกอบมาเลเซียนะ ราคาเท่านี้ครับ ตรงกลางเป็นแบบ walk through ได้นิดหน่อยนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายเบาะนั่ง 3 แถว เฮ้ยดูดีนะดูดีนะ แต่เอาละครับ ใครอยากได้รถประเภทนี้มาใช้ด่วนๆเลยนะครับ จริงๆ จองวันนี้กว่าจะส่งมอบก็เดือนมกราคม แต่ถ้าใครรอไหวอยากให้อดใจรอ Serena e-Power ที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นดีกว่านะครับ ราคาก็คงไม่กระโดดไกลไปจากนี้มาก ยังไงก็ไม่ข้าม 2 ล้านนะครับ แต่ถ้ารีบใช้อยากได้ MPV ดีๆ มีความคุ้มค่า Serena S Hybrid นี่ก็น่าจะตอบโจทย์ได้ครับ
Today, we bring a Nissan Serena in our booth. So this is our highlight in our booth. So this vehicle is very suitable for Thai families to accommodate for the 7 passengers and also 13 different type of the seat. So please come to our booth and try to test drive our vehicle. So that's the main highlight. So thank you very much and ขอบคุณครับ
นอกจากการเปิดตัว MPV Nissan Serena ใหม่แล้ว ในงาน Motor Expo 2024 Nissan ยังนำรถยนต์รุ่นหลักมาโชว์ในงานนะครับ ทั้ง Nissan Kicks e-Power B-SUV ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแบบรถ EV เลย แต่มีเครื่องยนต์ขนาดเล็กคอยปั่นไฟ ไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จนะครับ Nissan Navara Pick Up ทนพร้อมลุย แล้วก็ Nissan Almera ซีดานรุ่นยอดนิยมนะครับ เครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบ สมรรถนะดีแถมประหยัดน้ำมันครับ พร้อมด้วย Nissan Terra SUV ขนาดใหญ่โดดเด่นด้วยสมรรถนะและความอเนกประสงค์คันเดียวจบครบเกินคุ้ม ในส่วนโปรโมชั่นพิเศษเพื่อให้ลูกค้าเป็นเจ้าของรถยนต์ Nissan ได้ง่ายขึ้นนะครับ มากับแคมเปญ Say Yes ที่มีความหลากหลาย ลูกค้าสามารถเลือกเงื่อนไขทางการเงินได้อย่างเหมาะสมตามความต้องการของตนเองนะครับ ตั้งแต่ดอกเบี้ยต่ำ 0% ไปจนถึงผ่อนนาน 96 เดือน สำหรับผู้ที่สนใจสามารถแวะมาเยี่ยมชมบูธ Nissan ได้ที่งาน Motor Expo 2024 ได้จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้ที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานีครับ
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ
นำมาโชว์ 2 คันนะครับ Serena หลายคนบอกแหม
ครับผม
Nissan มาแยบยนต์อีกแล้ว แต่ผมว่าเนี่ยชัดเจนดี
ครับ
Nissan เขาวางแผนไว้เลย คือถ้าต่อให้เปิดตัวไอ้ C27
ใช่
ตัว S Hybrid ตัวเนี้ยตัวเดียว
ครับ
แล้วยังไม่นำตัว C28 e-Power มาโชว์เนี่ยเดี๋ยวก็จะหาว่าหมกเม็ดอีก
อืม ครับ อ่า
นะยังแหมมีเดี๋ยวรุ่นใหม่มา
ใช่
จะขายรุ่นนี้แล้วสิ
ก็พูดง่ายๆคือเรียกว่าแฟร์ดีให้ข้อมูลเต็มที่ไม่มีนโยบายเหมือนว่าบอกความจริงแค่ครึ่งเดียวอันนั้นให้พวกการเมืองเขาใช้กันไป
ครับ
ตลาดไม่ต้องใช้ก็แฟร์แต่อย่างที่บอกนะคือเขาให้เห็นแล้วก็เชื่อมั่นว่าเขาคงไม่ได้มั่นใจไม่ได้หวังจะขายตัวที่ขายในวันนี้มากนะแต่ว่าบอกให้รู้ว่านโยบายเขาคืออนาคตจะมีความหลากหลายมากขึ้นเพราะฉะนั้นตัวต่อไปและเทคโนโลยีใหม่เนี่ยกำลังจะมาครับ
มาแน่ใครอยากจะรอก็รอไปก่อนนะครับเรื่องของตัว
ครับ
S Hybrid เนี่ยจริงๆนำเข้ามาจากมาเลเซียโรงงานตันจงเนี่ยครับ เป็นไฮบริดแบบมาไฮบริด
ครับ
ภาษีสรรพสามิตเนี่ย 30% อันนี้ก็เลยส่งผลถึงราคาขายนะครับ
อือฮึ
1,400,000 กว่าบาทแต่ไอตัว e-power ที่จะนำเข้ามาจากญี่ปุ่น
ครับ
ขายปีหน้าเอาละในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ได้เห็นแน่นะครับแต่กว่าจะส่งมอบเนี่ยน่าจะหลังจากนั้นเนี่ยมันเป็น
อือฮึ ครับผม
e-power แบบ full hybrid
ครับ
ปล่อยไอเสียต่ำกว่า100 กรัมต่อกิโลเมตรเนี่ย
ภาษีต่ำ
ฉะนั้น
ครับ
ภาษีต่ำกว่า 30% แน่ๆนะครับคือใครเป็น
อือฮึ
full hybrid ทุกวันเนี้ยนะถ้าประกอบไทยเนี่ยอย่างโตโยต้าเนี่ยไฮบริดเสีย 4% ด้วยซ้ำ
ครับผม
นะแต่ถ้าไม่ประกอบไทยเนี่ย 8%
ครับ
นะครับงั้นรอได้ก็รอนะครับสำหรับ Nissan Serena e-Power ที่จะตามมาในปีหน้านะครับแต่อย่างวันนี้กระแสดีมากๆสำหรับ Serena ที่เปิดตัวในงาน Motor Expo นะคนได้ความสนใจเพียบเลยนะครับพี่อ้วน
ครับผม ใช่ครับผมก็คือพูดถึงก็เป็นรถที่แบบเหมาะนะไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ความสามารถในการใช้งานนั่งโปร่งโล่งสบายขับก็โอเคนะฮะตัวนี้ครับผม
ใครสนใจนะครับไปเยี่ยมชมกันได้ที่บูธ Nissan ในงาน Motor Expo ครับ
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ